ว่าด้วยมิติการเลื่อนระดับทางจิต มิติ 1 ถึง 12 กายทั้ง 12 มิติ เมื่อจิตเราแผ่กว้างออกไปเท่าไหร่ กายแห่งการรองรับจิตก็แผ่ขยายไปเท่านั้น มิติที่ 1 อาณาจักรแร่ธาตุ หิน คริสตัล มิติที่ 2 สรรพสัตว์ พืช มิติที่ 3 โลกมายา จิตทวิ ทวิแปลว่าความเป็นคู่ ยึดดี ชั่ว บุญ บาป มีชอบ ไม่ชอบ นรกสวรรค์ ยึดถูก ผิด ในใจตน คือโลกเรานี่ล่ะ เป็นโลกวัตถุจับต้องได้ 3D เท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง การเลื่อนระดับจิตจากมิติที่ 3 สู่มิติที่ 4 เราเลื่อนผ่านฝันกันทุกค่ำคืนทุกคนอยู่แล้ว เพราะจิตวิญญาณชั้นสูงจากหลายล้านดวงดาวมาช่วยส่งคลื่น คือคลื่นเสียงในหัวที่เราได้ยินอยู่นี่ล่ะ เป็นมิติที่ 4 โลกแห่งวิญญาณ 31 ภพภูมิ เป็นมิติที่ 5 ไร้ทวิ คือเข้าใจจิตหนึ่ง จิตไร้การตัดสิน เปรียบเทียบ ถูกผิดในใจตน เมื่อเปลี่ยนเป็นมิติที่ 5 แล้ว หลังจากนั้นการยกระดับจิตขั้นต่อไปก็ง่ายละ เพราะไม่เป็นขั้วหรือข้อจำกัดใดๆ มิติที่ 6 จะมีจิตสำนึกตระหนักรู้แห่งกายเด็กอันศักดิ์สิทธิ์ของตน จะมีจินตนาการเพื่อก่อเกิดการสร้างสรรค์อย่างง่ายดาย เราจะสามารถเขียนและตั้งโปรแกรมให้กับตัวเอง หรือเป็นผู้เขียนชะตาให้กับมิติที่ 3 มิติที่ 5 ได้ลื่นไหลไปตามบทมายาแห่งพลังงาน เพื่อเลื่อนระดับขั้นต่อไปได้โดยง่าย มิติที่ 7 กลับคืนจิตวิญญาณต้นธาตุของตนเอง จะกลายไปเป็นร่างของครอบครัวของจิตวิญญาณของตน หน้าที่คือจะลำเลียงเอาคลื่นความถี่จากระดับสูงลงสู่เบื้องล่าง เป็นผู้นำทางกายทุกกายที่ครอบครัวจิตวิญญาณที่จะมาสวมใส่อีกด้วย มิติที่ 8 เป็นพลังงานแม่แบบ กายจะไม่เป็นเดี่ยว จะเป็นแม่พิมพ์ แม่แบบของการเป็นต้นฉบับของทุกกายทุกโลกของโลกแห่งการทดลองของโลกความเป็นจริง มิติที่ 9 ไม่มีความเป็นเอกเทศเหลืออยู่เลย จะดำรงอยู่มีแต่จิตสำนึกตระหนักรู้ล้วนๆ ถ้าเมื่อใดจิตสำนึกแบบกลุ่ม ต้องการมีประสบการณ์ ขนาดแห่งกายเนื้อที่เล็กไปกว่าดาวเคราะห์โลกทั้งดวง ก็ไม่สามารถรองรับจิตขนาดนี้ได้ เช่น พระแม่ธรณีแม่ไกอา มิติที่ 10 จิตสำนึกแบบกลุ่มจะขยายตัว มีแต่กายแห่งระบบสุริยะทั้งระบบ เท่านั้น ที่จะมารองรับกายแห่งแสงขนาดนี้ไว้ได้ มิติที่ 11 จิตจะขยายตัวมากขึ้นไปอีก มีแต่กายแห่งกาแล็กซี่เท่านั้นที่จะรองรับจิตระดับนี้ได้ มิติที่ 12 เราจะกลับไปสู่แหล่งกำเนิดจิตสำนึกเป็นเอกเทศ วัตถุธาตุทางกายภาพของจักรวาลในท้องถิ่นของตนเอง ในแต่ละจักรวาลล้วนมีพระพุทธเจ้า แต่ละพระองค์ปกครองอยู่ เช่น แดนสุขาวดี พุทธเกษตร มีพระอมิตพุทธเจ้าปกครองเช่นกัน พระยูไลพุทธเจ้า แม้จะมีจักรวาลเป็นแสนล้าน ก็มีพระพุทธเจ้าปกครองเป็นแสนล้านพระองค์เช่นกัน God พระผู้สร้างจะมีรูปธรรมที่หลากหลายมิติ ที่ไม่ได้ดำรงอยู่ในรูปแบบ วัตถุธาตุทางกายภาพเช่น พวกกลุ่มเทวะ มหาเทพ จะดำรงอยู่ความตระหนักรู้ล้วนๆ จิตอิสระไปทั่วทุกมิติเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น จะสร้างกายขึ้นมาแบบใดก็ได้ไปทุกมิติทุกการใดๆก็ย่อมได้ และกลับคืนไปสู่จิตสำนึกตระหนักรู้มวลรวมได้อย่างง่ายดาย สามารถสวมใส่กายมนุษย์ เพื่อช่วยเหลือเฉพาะกิจเฉพาะการก็ได้ ส่วนมากจะส่งคลื่นผ่านกาย อย่างเช่นที่เรากำลังขอให้ทุกคนได้ทำอยู่ในขณะนี้ คือการแผ่แสงโพร่งจิต ช่วยล้างพลังงานกรรมเก่าลบๆสู่สังสารวัฏนี่เอง บทความโดย นพ.อัศวะ วันที่ 23 มีนาคม 2565